วันนี้ก็มาประจำการ อยู่บนไร่เหมือนเดิมนะคะ หอบนิดหน่อย วันนี้มาทำการพรวนดิน ต้นเลมอน ที่ปลูกไว้ตรงแนวด้านหลัง ของที่นะคะจำนวน 6 ต้น ดินตรงนี้มันเป็นดินที่ ยังไม่เคยปลูกอะไรแล้วสำเร็จเลย เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นดงยูคาลิปตัส ซึ่งเราได้ทำการเอาต้นยูคาออกแล้ว แล้วก็ เอา เลมอนใส่ มันก็ <coughs> จะดูอื่นๆไปนิดนึง เพราะว่าตรงไหนที่เราปลูกยูคาลิปตัสแล้วเนี่ย ดินตรงนั้นมันจะ ธาตุอาหาร หรือว่าความสมบูรณ์ของดินมันจะหายไป แล้วก็ ต้นยูคามันจะดูดความชุ่มชื้นดูดน้ำจากต้นเลมอน ก็เลยจำเป็นต้อง เอาต้นยูคาออก นะคะ แล้วก็ปลูก หอบ แล้วก็ปลูกต้นมัลเบอรี่ แล้วก็ขนุน ส่วนขนุนก็ ตอนนี้ ที่ปลูกไว้4ต้น ยังรอดปลอดภัยอยู่นะคะ ยังรอดปลอดภัยอยู่ แล้วก็มัลเบอรี่ ทดลองเอามาลงไว้1ต้น ก็ยังรอดอยู่ ทีนี้ ก็จะเหลือการเอาขุดรากถอนโคน เจ้าต้นยูคาออก เพราะว่า มันตายยากมาก <laughs> มันตายยากมากจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ขนาดเอาต้นออกไปแล้วนะ พอมันโดนฝนนั้นยังไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ่ะ มันแตกใบอ่อนเต็มไปหมดเลย มันน่าเอายอดอ่อนแบบไปลวกจิ้มน้ำพริกกินมากเลย อันนี้คือพักเหนื่อย เพิ่งทำได้ต้นเดียวเพราะว่าเพิ่งไปจัดระเบียบตรงบริเวณขอบบ่อ ขอบคลองไส้ไก่ที่ขุดไว้เมื่อวานแล้วมันยังไม่เรียบร้อยวันนี้ก็เอาคลาดเหล็กมาคาด ทำความสะอาดพวกกิ่งไม้กิ่งหนามอะไรเงี้ยให้มันอยู่ในกอง เราจะได้ทำการทำลายทิ้งซะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นบ่อ แต่ ขอให้หนิงทำให้เรียบร้อยก่อนคือเอาผ้ายางปู เดี๋ยวระหว่างที่เอาผ้ายางปูแล้วก็การใส่น้ำเดี๋ยวหนิงก็จะลงคลิปอีกทีนึง ตอนนี้ก็มองหน้าหนิงเล่าเรื่องไปพลางๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง